อัปเดตแล้วอัปเดตแล้ว ไฟโทสะร้ายแรงตอนที่ 61 อัปเดตแล้ว หลังจากการต่อสู้ครั้งใหญ่ระหว่างเฉินฟานและเจ้าโหยวหลงสิ้นสุดลง เจ้าโหยวหลงค่อยๆลืมตาขึ้น ดวงตาของเขาปรากฏร่องรอยของความสับสน จากนั้นเมื่อเขาเห็นเฉินฟานนอนอยู่ข้างๆ เสียงร้องแหลมคมราวกับดาบอันแหลมคม ฉับพลันทำลายความเงียบในห้อง เฉินฟานที่เดิมยังหลับอยู่ในฝัน ถูกเสียงร้องกระทันหันนี้ปลุกให้ตื่น เขามองไปที่เจ้าโหยวหลงและถาม โดยไม่รู้ตัวว่าเกิดอะไรขึ้น เจ้าโหยวหลงจ้องตาโตมองเฉินฟานที่อยู่ตรงหน้า ทั้งตัวดูตื่นตระหนกและลนลาน ทำไมนายถึงอยู่ที่นี่ นายทำอะไรกับฉัน เสียงของเขาสั่นเล็กน้อย ในหัวสมองเต็มไปด้วยความคิดแย่ๆ เฉินฟานมองเจ้าโหยวหลงในสภาพนี้ ไม่ไวบ่นออกมา เฮ้ย อะไรกันทำอะไรกับนายเนี่ย ชัดเจนว่านายต่างหากที่ทำอะไรโง่ๆกับฉัน พูดแล้วเขาชี้ไปที่รอยลิปสติกเต็มหน้า รอยจูบ ใบหน้าเต็มไปด้วยความรู้สึกน้อยใจและหมดหนทาง สภาพนั้นราวกับเขาคือคนที่ได้รับความอยุติธรรมอันยิ่งใหญ่ เมื่อได้ยินเจ้าโหยวหลงชะงัก จากนั้นเริ่มนึกถึงเหตุการณ์เมื่อคืน เมื่อเขานึกถึงเมื่อคืน ที่ตัวเองรุกเร้าและจูบเฉินฟานอย่างกระตือรือร้น ใบหน้ายิ้มแย้มนั้นแดงก่ำทันที เต็มไปด้วยความเขินอาย อยากหาช่องดินแทรกหนีไป เขามองเฉินฟานอ้าปาก ชั่วขณะไม่รู้จะพูดอะไรดี สภาพนั้นราวกับอยากพูดแต่หยุดชะงัก เต็มไปด้วยความเขินอายและความลำบากใจ เฉินฟานเห็นสภาพนี้ อดไม่ได้ที่จะแซวตอนนี้นึกออกแล้วใช่ไหม เออ น่าเสียดาย ความบริสุทธิ์ของฉันถูกนายทำลายไปแล้ว แต่ยายนี่ก็ดูเดือดดีนะ เมื่อคืนเกือบทำให้ฉันหมดแรง ตอนนี้เอวยังปวดอยู่เลย เฉินฟานบ่นพึมพำ ขณะเดียวกันก็ยกมือลูบเอวตัวเอง สภาพนั้นราวกับเป็นเมียที่ได้รับความอยุติธรรม ไอ้บ้าเจ้าโหยวหลงได้ยินคำพูดนี้ เขินจนหน้าแดงก่ำ หยิบหมอนข้างๆ ขว้างใส่เฉินฟานอย่างแรง เฉินฟานเห็นท่าไม่ดี รีบสวมเสื้อผ้าอย่างรวดเร็ว แล้วเดินออกไปอย่างเงียบๆ ตอนนั้นลมเย็นเดินมาหาเฉินฟาน เรื่องที่ท่านสั่งไว้จัดการเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ทั้งเว็บมืดรู้เรื่องกันหมดแล้ว เมื่อได้ยินเฉินฟานหัวเราะเยาะดูสิว่าใครยังกล้าส่งตัวตายอีก จากนั้นเจ้าโหยวหลงก็เดินออกจากห้อง แต่ท่าเดินของเขาดูแปลกๆ คิ้วขมวดเป็นบางครั้ง ใบหน้ามีร่องรอยความเจ็บปวด เฉินฟานเห็นดังนั้นถามว่านายเป็นอะไร ไม่เป็นไรเหรอ ฉันเป็นอะไรนายไม่รู้หรือไง ไอ้บา เจ้าโหยวหลงจ้องเฉินฟานอย่างไม่พอใจ เต็มไปด้วยความโกรธ การต่อสู้ดุเดือดเมื่อคืนดำเนินต่อเนื่องหลายชั่วโมง ยิ่งไปกว่านั้นเขายังเป็นครั้งแรกที่เจอเรื่องแบบนี้ทำให้ตอนนี้ทุกก้าวที่เดิน รู้สึกเจ็บปวดราวกับฉีกขาดหากเขาไม่ใช่นักเต้นที่มีร่างกายแข็งแรงกว่าคนทั่วไป คงลุกจากเตียงไม่ได้ด้วยซ้ำ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงการเดินได้แบบนี้ เฉินฟานรีบแก้ตัวไม่โทษฉันได้ไง เมื่อวานนายเป็นฝ่ายรุกก่อน หุบปากเจ้าโหยวหลงได้ยินคำนี้ หน้าแดงก่ำทันที จ้องเฉินฟานอย่างแรงอีกครั้ง ตอนนั้นเอง โทรศัพท์ของเจ้าโหยวหลงดังขึ้น เขารีบรับสาย ฟังเสียงจากปลายสาย สีหน้าของเขาจริงจังขึ้นทันที พ่อโทรมา เจ้าโหยวหลงพูดจบแล้ววางสาย จากนั้นมองไปที่เฉินฟาน ถามด้วยสีหน้าซับซ้อน นายทำลายหลานของเจิ้งซีหวางไปแล้วเหรอ เฉินฟานพยักหน้าทันที ราวกับเป็นเรื่องเล็กน้อย ไม่มีอะไรน่ากังวล เจ้าโหยวหลงตาเป็นประกายขอบคุณนะ เพราะฉันทำให้นายกลายเป็นศัตรูของเจิ้งซีหวาง เขารู้ดีในใจ เจิ้งซีหวางไม่ใช่คนที่ควรไปยุ่ง เฉินฟานตอนนี้เพราะเขาไปขัดแย้งกับเจิ้งซีหวาง คงต้องเจอปัญหามากมาย เฉินฟานโบกมืออย่างไม่แคร์ไม่เป็นไร แค่เจิ้งซีหวางคนเดียว ฉันยังไม่เห็นในสายตา พ่อฉันเรียกตัวที่เจียง ฉันต้องกลับก่อน เจ้าโหยวหลงพูดจบแล้วเตรียมจากไป เฉินฟานขมวดคิ้วมองลมเย็น ไปแจ้งคนของนิกายมารให้ส่งคนไปคอยจับตาดูตระกูลเจ้าอย่างลับๆ หากมีอะไรให้รายงานฉันทันที ได้เลยลมเย็นพยักหน้าทันใดนั้น เสียงตะโกนดังก้องมาจากนอกวิลล่า เฉินฟานอยู่ไหน เฉินฟานสีหน้าเย็นชาเดินออกไป พอออกจากประตูก็เห็นกลุ่มคนสวมชุดเกราะสีแดงเข้มปรากฏตัวนอกวิลล่า ชุดเกราะนั้นส่องแสงระยิบระยับใต้แสงแดด ปล่อยกลิ่นอายแห่งความโหดเหี้ยม ทุกคนถือดาบยาว ใบดาบส่องแสงเย็นเยียบ ปล่อยกลิ่นอายที่น่าสะพรึงกลัว กลุ่มนี้ล้วนเป็นยอดฝีมือระดับปรมาจารย์ขึ้นไป ในนั้นมีปรมาจารย์ระดับสูงถึง 4 คน และผู้นำของกลุ่มมีพลังถึงระดับปรมาจารย์ขั้น 8 เฉินฟานกวาดสายตาเย็นชามองกลุ่มคน พวกเจ้าเป็นใคร ข้าและคนอื่นๆ เป็นผู้บังคับใช้กฎของวิหารยานหวง เจ้ากล้าท้าทายวิหารยานหวง ถือเป็นความผิดร้ายแรง วันนี้เรามาด้วยคำสั่งให้สังหารเจ้า เพื่อรักษาความยุติธรรมของยานหวง ผู้นำยืนอยู่ด้านหน้า เสียงเย็นชา ราวกับคำตัดสินจากนรก มองเฉินฟาน ราวกับมองนักโทษที่ถูกตัดสินประหาร ทีมบังคับใช้ยานหวง เฉินฟานขมวดคิ้วเล็กน้อย แต่ใบหน้ากลับยิ้มเยาะ เสียงหัวเราะนั้นเต็มไปด้วยการดูถูก ฉับพลันทำให้ทีมบังคับใช้ยานหวงโกรธ ทันใดนั้น ทีมบังคับใช้ยานหวง พุ่งเข้าใส่เฉินฟาน ชุดเกราะสีแดงเข้ม ส่งเสียงเสียดสีขณะวิ่ง ดาบยาวยกสูง ราวกับยมทูตที่โบกเคียว ฟันลงมาที่เฉินฟานอย่างแรง ออร่านั้น ราวกับจะฉีกเฉินฟานเป็นเสี่ยงๆขณะนั้นมีสองเงาร่างปรากฏขึ้น หนึ่งในนั้นพูดเย็นชา วิหารยานหวงส่งทีมบังคับใช้มา ดูเหมือนเราไม่ต้องลงมือแล้ว ในชั่วพริบตาลานหน้าวิลล่าเบอร์หนึ่งที่เคยเงียบสงบ ราวกับกลายเป็นสมรภูมิวันสิ้นโลก พลังอันน่าสะพรึงกลัวราวกับสึนามิ พัดถล่มด้วยพลังอันมหาศาล ทุกหนแห่งที่ผ่านพังยับเยิน แต่เฉินฟาน สงบอย่างยิ่งขณะฟาดดาบโลหิตออกไป ดาบนั้นทรงพลัง พื้นดินไม่อาจทนรับแรงกระแทก ด้วยจุดศูนย์กลางการปะทะถล่มลงทันที กลุ่มคนที่พุ่งมาด้วยความดุดัน ราวกับใบไม้ที่ถูกพายุพัดกระเด็นออกไปโดยไม่อาจควบคุม กระแทกพื้นอย่างแรง เลือดพุ่งออกจากปาก จากนั้นเฉินฟานราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น เดินออกจากฝุ่นควันด้วยสีหน้าสงบ เขาจ้องมองชุดเกราะของกลุ่มคน ชุดเกราะนี้ค่อนข้างน่าสนใจ แรงดาบเมื่อครู่ ถูกชุดเกราะของพวกเขาต้านไว้เกือบครึ่ง มิฉะนั้นคงไม่มีใครรอดชีวิต เจ้าเป็นไปได้ยังไง ผู้นำระดับปรมาจารย์ขั้น 8 จ้องเฉินฟานด้วยความไม่อยากเชื่อ ดาบเมื่อครู่ ทำให้เขารู้สึกว่าน่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าปรมาจารย์ขั้น 9 ขณะนั้น เสียงเยาะเย้ยดังขึ้น น่าสนใจ สมกับเป็นศิษย์ของเจิ้นเป่ยหวาง มีกลิ่นอายของเขาในอดีต สองคนที่ยืนดูอยู่ด้านข้าง ค่อยๆเดินออกมา หนึ่งในนั้นสวมชุดขาว สายตาคมกริบราวกับเสือ อีกคนสวมชุดยาวสีแดงเพลิง ชุดนั้นพลิ้วไหวตามสายลม ราวกับเปลวไฟที่ลุกไหม้ เฉินฟานกวาดสายตามองทั้งสอง ถามเย็นชาว่าพวกเจ้าเป็นใคร ชายชุดขาวหัวเราะเยาะมองเฉินฟานด้วยความเย่อหยิ่งข้าคือเซี่ยหมินไปจากตระกูลเซี่ยหมินผู้พิทักษ์แห่งต้าสยา เทพสงครามเสือขาวที่เจ้าสังหาร เป็นคนของตระกูลเซี่ยหมิน แม้จะเป็นเพียงสายเลือดที่ไม่สมบูรณ์ แต่ก็ยังเป็นคนของตระกูลเซี่ยหมิน เจ้าควรให้คำอธิบายแก่ตระกูลเซี่ยหมิน คำพูดนั้นเต็มไปด้วยการตั้งคำถามและความเย่อหยิ่ง ราวกับเฉินฟานเป็นปลาบนเขียง พร้อมให้เขาจัดการ ชายข้างๆพูดเย็นชา ต้องเสียคำพูดกับมันทำไม ฆ่ามันซะ ตอนนี้ไม่มีเจิ้นเป่ยหวางคอยหนุนหลังมัน เขามองเฉินฟาน สายตาเต็มไปด้วยความแค้น ข้าคือหนานกงเลี่ยจากตระกูลหนานกง ได้แต่ปล่อยให้เขาจัดการ ก็ได้แต่ปล่อยให้เขาจัดการไปตามใจ ข้าหนานกงเลี่ยจะไม่ใช่มนุษย์ ทันใดนั้นเปลวไฟพุ่งเข้าใส่เฉินฟาน เมื่อเปลวไฟนั้นปรากฏ อากาศรอบๆถูกเผาไหม้ ดวงตาเต็มไปด้วยความเกลียดแค้นจำไว้ ในสายตาเต็มไปด้วยความเกลียดชังจำไว้ให้ดี เฉินฟานเห็นดังนั้น แต่สีหน้าไม่เปลี่ยน ฟาดดาบยาวออกไป ตรงไปยังเปลวไฟที่พุ่งมา พร้อมเสียงดังราวฟ้าผ่า เปลวไฟนั้นถูกเฉินฟานผ่าออกเป็นสองส่วน แยกออกไปทั้งสองข้าง แต่ทันใดนั้น เปลวไฟนั้นราวกับมีชีวิต ราวกับร่างกายที่ฟื้นคืน ไหลไปตามตัวดาบพุ่งไปหาเฉินฟานอย่างรวดเร็ว ในพริบตา ร่างของเฉินฟาน ถูกเปลวไฟล้อมรอบคือเจิ้นเป่ยหวังอะไรกันแค่นี้เองหนานกงเลี่ยเห็นดังนั้นยิ้มเยาะอย่างได้ใจ สีหน้านั้นราวกับเห็นเฉินฟานถูกเผาเป็นเถ้าถ่าน เซี่ยหมินไปขมวดคิ้วไม่ถูกต้อง วินาทีต่อมาเปลวไฟที่ล้อมเฉินฟานกระจายออกราวกับถูกเฉินฟานดูดซับและเขายังดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นหนานกงเลี่ยจ้องเฉินฟานตาเบิกกว้างเต็มไปด้วยความไม่อยากเชื่อ เป็นไปได้ยังไง เฉินฟานบ่นพึมพำดูถูกว่าแค่นี้หรือเสือขาวล่าเหยื่อ เซี่ยหมินไปก้าวออกมาทันทีส่งเสียงคำรามต่ำจากนั้นมือขวาของเขาเปลี่ยนเป็นกรงเล็บพร้อมโจมตีเฉินฟานมองทั้งสองด้วยสายตาเย็นชาเจ้าพวกนี้มาจากไหนกันเซี่ยหมินไปหัวเราะเยาะมองเฉินฟานด้วยความเย่อหยิ่งข้าคือเซี่ยหมินไปจากตระกูลเซี่ยหมินเทพสงครามเสือขาวที่เจ้าข้าเป็นคนของตระกูลเซี่ยหมินพุ่งเข้าใส่เฉินฟานอย่างดุเดือดในขณะที่กรงเล็บนั้นถูกเหวี่ยงออกไปราวกับมีพลังที่หลับไหลอยู่ในร่างกายของเขาถูกปลุกให้ตื่นขึ้นในทันทีจากนั้นมันรวมตัวกันในอากาศกลายเป็นเสือขาวขนาดใหญ่และน่าเกรงขามเสือขาวนี้แสดงกรงเล็บและเขี้ยวส่งเสียงคำรามของเสือดังก้องกรงเล็บอันแหลมคมฉีกขาดออกมาราวกับจะฉีกท้องฟ้าให้แตกเป็นเสียงนำพลังอันไม่อาจต้านทานได้พุ่งเข้าโจมตีเฉินฟานเปลวเพลิงเผาผลาญฟ้าในเวลาเดียวกันนานกงเลี่ยก็คำรามออกมาสายเลือดในร่างกายราวกับลาวาที่เดือดพล่านกลายเป็นเปลวไฟสีแดงเข้มที่ร้อนแรงจากนั้นเปลวไฟนี้รวมตัวกันอย่างรวดเร็วในอากาศในพริบตากลายเป็นร่างของนกแดงปีกของนกแดงนั้นราวกับบดบังท้องฟ้าและดวงอาทิตย์เปลวไฟอันล้นหลามพุ่งออกจากร่างของมันในทันทีที่ครอบคลุมพื้นที่ที่เฉินฟานอยู่กลายเป็นทะเลเพลิงในขณะนี้พลังการต่อสู้ที่ทั้งสองระเบิดออกมาล้วนเกินระดับปรมาจารย์ขั้น9ใกล้เคียงกับระดับนักรบขั้นต้นอย่างไม่มีที่สิ้นสุดเหนือจากปรมาจารย์คือระดับนักรบเมื่อก้าวเข้าสู่ขั้นนี้สามารถฆ่าคนได้จากระยะไกลพลังการต่อสู้แข็งแกร่งกว่าปรมาจารย์หลายเท่าในตอนนี้พลังการต่อสู้ของทั้งสองแม้ยังไม่ถึงระดับนักรบแต่ด้วยพลังสายเลือดทำให้แข็งแกร่งกว่าปรมาจารย์ขั้นสูงอย่างมากแต่เฉินฟานกลับไม่มีความกลัวฟาดดาบออกไปในทันทีดวงตาของเขาส่องประกายแสงดาบอันคมกริบร่างกายของเขาปล่อยกลิ่นอายแห่งวิถีดาบที่น่าสะพรึงกลัวดาบนี้ไม่มีท่วงท่าหรือเทคนิคใดๆเป็นเพียงดาบเดียวที่บริสุทธิ์แต่ดาบนี้ราวกับกลับคืนสู่ความเรียบง่ายซ่อนเร้นความน่ากลัวอย่างที่สุดเอาไว้ในคำแนะนำแฝงไปด้วยคำแนะนำที่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งดังก้องไม่หยุดวิลล่าเบอร์หนึ่งทั้งหลังกลายเป็นซากปรักหักพังเปลวไฟและเสือขาวภายใต้ดาบของเฉินฟานกลายเป็นความว่างเปล่าในพริบตานานกงเลี่ยและเซี่ยหมินไปกระอักเลือดร่างกายกระเด็นออกไปพวกเขาลงสู่พื้นหน้าซีดขาวมองเฉินฟานด้วยความหวาดกลัวเป็นไปได้ยังไงพวกเขาไม่เคยคาดคิดว่าพลังของเฉินฟานจะถึงระดับนี้หรือว่าเขาเป็นนักรบขั้นต้นแล้วในตอนนี้ทั้งสองมองเฉินฟานด้วยความไม่อยากเชื่อระหว่างปรมาจารย์และนักรบแม้ห่างกันเพียงเส้นบางๆแต่ทั้งสองแตกต่างกันราวฟ้ากับดินเพราะเมื่อถึงระดับนักรบจะเข้าสู่ขอบเขตของผู้ฝึกยุทธภพพลังชี่ในร่างกายจะเปลี่ยนเป็นพลังหยวนสำหรับนักเต้นที่ฝึกพลังชี่นี่คือการโจมตีที่รุนแรงแต่การก้าวสู่นักรบนั้นยากยิ่งกว่าขึ้นสวรรค์ทั้งสองคนนี้ด้วยสายเลือดสัตว์เทวะที่สืบทอดมาก็เพียงแค่ถึงระดับครึ่งก้าวสู่นักรบยังห่างไกลจากนักรบขั้นต้นในตอนนั้นเสียงร้องของหญิงสาวดังขึ้น พี่เฉิน เมื่อได้ยินเสียงนี้เฉินฟานกวาดสายตา แต่เซี่ยหมินไปตอบสนองเร็วกว่า ร่างกายพุ่งขึ้นในทันที ตรงไปยังผู้ที่พูด วินาทีต่อมาหญิงสาวที่เพิ่งปรากฏตัว ถูกเซี่ยหมินไปบีบคอ ใบหน้าดูเหมือนขาดอากาศหายใจ เฉินฟานสีหน้าเย็นชามองอีกฝ่ายปล่อยเธอ มิฉะนั้นเจ้ามีแต่ตาย อัปเดตแล้วอัปเดตแล้ว ไฟโทสะร้ายแรงตอนที่ 62 อัปเดตแล้ว หลังจากเฉินฟานจัดการวิหารยานหวง หญิงสาวคนหนึ่งปรากฏตัวและถูกเซี่ยหมินไปบีบคอ เฉินฟานใบหน้าเย็นเยือกดุจน้ำค้างมองอีกฝ่ายปล่อยเธอ มิฉะนั้นเจ้ามีแต่ตาย และหญิงสาวที่ถูกบีบคอ คือพยาบาลฝึกหัดที่เคยดูแลหลิงเอ๋อฟางสือชีใบหน้าของเธอแดงก่ำดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและไร้หนทาง เซี่ยหมินไปหัวเราะเยาะเฉินฟาน สายตาเต็มไปด้วยการยั่วยุ อยากให้ข้าปล่อยคนก็ได้ คุกเข่าลงและกราบข้าสักครั้ง เมื่อได้ยินเฉินฟานมองอีกฝ่ายด้วยความดูถูก เจ้าคิดว่าข้ากำลังเจรจากับเจ้าเหรอ เสียงยังไม่ทันตก คำพูดเพิ่งจะจบลงพุ่งเข้าใส่เซี่ยหมินไปทำให้เซี่ยหมินไปขยับตัวไม่ได้ แม้แต่การหายใจยังยากลำบาก รูม่านตาของเซี่ยหมินไปหดตัว ดวงตาเต็มไปด้วยความไม่อยากเชื่อ เขาคาดไม่ถึงว่าเฉินฟานจะปล่อยพลังกดดันที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ ซึ่งเกินความคาดหมายของเขา ก่อนที่เขาจะทันได้ตอบสนอง เฉินฟานปรากฏตัวต่อหน้าเขา ฝ่ามือตีออกไป เสียงดังสนั่น ร่างของเซี่ยหมินไปราวกับว่าวที่สายขาดกระเด็นออกไป กระแทกพื้นอย่างแรงจากนั้นเฉินฟานมองฟางซือฉีถามว่าเธอไม่เป็นไรใช่ไหม ฟางซือฉีถึงได้ตั้งสติ รีบส่ายหัวฉันไม่เป็นไรพี่เฉิน ขอบคุณนะ ในตอนนั้นเซี่ยหมินไปและหนานกงเลี่ยมองเฉินฟานด้วยความหวาดกลัว ดวงตาเต็มไปด้วยความกลัว ในใจของพวกเขาตอนนี้มีเพียงความคิดเดียว คือต้องหนีจากสถานที่อันน่าสะพรึงกลัวนี้ ทันใดนั้นทั้งสองเตรียมหนี คิดว่าพวกเจ้าจะหนีได้เหรอ เสียงเย็นชาของเฉินฟานราวกับเครื่องหมายแห่งความตาย ดังเข้าหูของเซี่ยหมินไปและหนานกงเลี่ย ในทันทีพลังแห่งโลหิตอันน่าสะพรึงกลัว พุ่งออกจากร่างของเฉินฟาน ในพริบตาครอบคลุมเซี่ยหมินไปและหนานกงเลี่ย ในตอนนี้ทั้งสองรู้สึกราวกับอยู่ในทะเลโลหิต รอบๆเต็มไปด้วยกลิ่นคาวเลือดอันฉุน นี่คือโดเมน เซี่ยหมินไปตาเบิกกว้าง ดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและไม่อยากเชื่อ เจ้าเป็นเพียงคำสุดท้ายยังไม่ทันพูดออกมา เฉินฟานยกดาบยาวขึ้น ฟันลงไปที่เขาอย่างแรง แสงโลหิตอันไร้ที่สิ้นสุดนำพลังแห่งการฆ่าฟันพุ่งมา ราวกับจะกลืนกินเซี่ยหมินไป แต่ในช่วงเวลาวิกฤตนี้ ในร่างของเซี่ยหมินไประเบิดพลังสายเลือดอันน่าสะพรึงกลัว พลังสายเลือดนี้รวมตัวเป็นเกราะป้องกัน พยายามต้านดาบของเฉินฟาน เกราะป้องกันสายเลือด วันนี้ไม่มีใครช่วยเจ้าได้ เสียงดูถูกของเฉินฟานดังขึ้น วินาทีต่อมาแสงโลหิตนั้นกระแทก เกราะป้องกันส่งเสียงดังสนั่น เกราะที่ดูแข็งแกร่ง แตกสลายในพริบตา ร่างของเซี่ยหมินไปถูกฉีกขาดกลายเป็นชิ้นเนื้อในทันที นานกงเลี่ยเห็นภาพนี้ หน้าซีดขาวราวกระดาษ เขาจ้องเฉินฟาน ไม่คิดว่าพลังของเจ้าจะซ่อนลึกถึงเพียงนี้ แต่ก่อนที่เขาจะพูดจบเฉินฟานฟาดดาบออกมา และร่างของเขา ก็ปรากฏเกราะป้องกันจากพลังสายเลือดแต่ไม่ถึง1 วินาทีก็แตกสลาย ร่างของเขาถูกผ่าคอนึ่ง เมื่อเฉินฟานสังหารทั้งสอง ไกลออกไปนับพันลี้ตระกูลเซี่ยเหมินและตระกูลหนานกง รู้เรื่องนี้ในทันที ในฐานะตระกูลผู้พิทักษ์แห่งต้าสยา การที่คนในสายเลือดถูกฆ่าเป็นการยั่วยุครั้งใหญ่สำหรับทั้งสองตระกูล ทันทีที่ทั้งสองตระกูลเริ่มเคลื่อนไหว เฉินฟานไม่รู้เรื่องเหล่านี้ หลังจากจัดการทั้งสอง เขายกดาบ เดินไปหาทีมบังคับใช้ยานหวงทันใดนั้นใบหน้าของทีมบังคับใช้ยานหวงดูย่ำแย่ผู้นำจ้องเฉินฟานเจิ้นเป่ยหวางหากเจ้ายังดื้อดึงต่อไปไม่เพียงแต่เจ้าทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเจ้าต้องตายพร้อมเจ้าเฉินฟานเลิกคิ้วมองอีกฝ่ายด้วยสายตาเย็นชาถ้าอย่างนั้นข้าจะให้คนของวิหารยานหวงตายก่อนทันทีเฉินฟานฟาดดาบตัดหัวของทีมบังคับใช้ยานหวงทั้งหมดจากนั้นเขาโทรศัพท์ปลายสายเป็นเสียงของเว่ยเจิ้งกัวเจ้าหนูเจ้ายังรู้จักโทรหาข้าด้วยปู่เว่ยท่านน่าจะรู้ที่อยู่ของวิหารยานหวงใช่ไหมทันใดนั้นสีหน้าของเว่ยเจิ้งกัวเปลี่ยนไปเจ้าหนูเจ้าไม่ได้คิดจะลงมือกับวิหารยานหวงใช่ไหมข้าบอกเจ้าไว้วิหารยานหวงและต้าสยามีความเชื่อมโยงนับพันการกระทำหนึ่งอาจส่งผลกระทบทั้งหมดเจ้าต้องไม่ทำอะไรบุ่มบามมิฉะนั้นต่อให้เป็นโปจูก็ปกป้องเจ้าไม่ได้เสียงของเว่ยเจิ้งกัวเต็มไปด้วยความกังวลคำพูดจริงจังแสดงถึงความรู้ถึงความรุนแรงของเรื่องนี้กลัวว่าเฉินฟานจะหุนหันทำสิ่งที่ไม่อาจแก้ไขได้เฉินฟานกล่าวอย่างสงบปู่เว่ยท่านคิดมากไปแล้วฉันแค่อยากรู้ที่อยู่ของวิหารยานหวงเพื่อส่งของไปให้พวกเขาเว่ยเจิ้งกัวไม่เข้าใจความหมายของเฉินฟานแต่ก็บอกที่อยู่ของวิหารยานหวงให้จากนั้นเว่ยเจิ้งกัวถามอ๋อเจ้าหนูเจ้าเป็นคนทำลายหลานของเจิ้งซีหวางใช่ไหมเฉินฟานตอบตรงๆใช่ทันใดนั้นเว่ยเจิ้งกัวถอนหายใจหนักๆเช้านี้เจิ้งซีหวางส่งข้อความไปยังเมืองหลวงขอให้ผู้นำประเทศให้คำอธิบายและเขายังบอกอีกว่าหากถึงพรุ่งนี้ผู้นำประเทศไม่ส่งตัวเจ้าเขาจะนำกองทัพเจิ้นซี100,000 นายเข้าด่านเพื่อสังหารเจ้าด้วยตัวเองตอนนี้ผู้นำประเทศและคณะรัฐมนตรีกำลังประชุมเพื่อหาวิธีจัดการเรื่องนี้นำกองทัพเจิ้นซี100,000 นายเข้าด่านห้าเฉินฟานได้ยินคำนี้หัวเราะเยาะท้ายแก่คนนั้นกล้ามาข้าจะทำให้เขาและกองทัพเจิ้นซี100,000 นายไม่มีใครรอดเว่ยเจิ้งกัวรีบเตือนเสียงสูงขึ้นด้วยความกังวลเจ้าหนูอย่าบุ่มบาม หากเจ้าทำลายกองทัพเจิ้นซี100,000 นายต้าสยาจะเกิดความโกลาหลและกองทัพเจิ้นซีเป็นกำลังหลักในการปกป้องชายแดนตะวันตกหากมีข้อผิดพลาดประเทศตะวันตกจะฉวยโอกาสบุกโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจิ้งซีหวางยังเป็นสมาชิกราชวงศ์ต้าสยาหากเจ้าฆ่าเขาจริงอาจทำให้ราชสำนักโกรธและปลุกเร้าพวกผู้เฒ่าที่ซ่อนตัวอยู่ในนั้นถึงตอนนั้นจะยุ่งยากมากยังไงก็ตามหากไม่มีใครรุกรานข้าข้าก็ไม่รุกรานใครถ้าเจิ้งซีหวางอยากตายข้าไม่รังเกียจที่จะส่งเขาไปเฉินฟานพูดจบแล้ววางสายจากนั้นเขาหันไปพูดกับลมเย็นส่งคนนำหัวของพวกนี้ไปที่วิหารยานหวงบอกพวกเขาว่าให้เตรียมโลงศพรอความตายได้เลยได้เลยลมเย็นพยักหน้าจากนั้นเฉินฟานมองไปที่ฟางสือฉีซือฉีเธอมาทำอะไรที่นี่ฉันอยากมาดูว่ามีข่าวของหลิงเอ๋อหรือไม่เมื่อพูดถึงหลิงเอ๋อสีหน้าของเฉินฟานเคร่งขรึมสายตาของเขาเป็นประกายก่อนหน้านี้เทียนจีเตโอบอกว่าภายใน3 วันจะมีข่าวของน้องสาวแต่ตอนนี้ยังไม่มีข่าวใดๆและเขาก็ทำอะไรไม่ได้เฉินฟานก้มหน้าพูดฉันมันไร้ประโยชน์จนถึงตอนนี้ยังหาหลิงเอ๋อไม่เจอฟางซือฉีปลอบโยนพี่เฉินคุณไม่ต้องโทษตัวเองมากเกินไปฉันเชื่อว่าหลิงเอ๋อเป็นคนดีย่อมได้รับการคุ้มครองจากสวรรค์เธอจะต้องไม่เป็นอะไรแน่นอนในเวลาเดียวกันในพระราชวังแห่งหนึ่งของต้าสยาหญิงสาวคนหนึ่งนอนอยู่บนเตียงในห้องน้ำผมของเธอขาวโพลนใบหน้าซีดขาวไร้สีเลือดในร่างกายของเธอแทบจะแห้งเหือดดูเหมือนคนชราที่ใกล้ตายหญิงสาวคนนี้ไม่ใช่ใครอื่นคือเฉินหลิงเอ๋อน้องสาวของเฉินฟานขณะนี้ตรงหน้าเฉินหลิง มีร่างหนึ่งนั่งขัดสมาธิร่างนั้นถูกห่อหุ้มด้วยรังไหมสีเลือดปล่อยกลิ่นอายลึกลับจู่ๆรังไหมสีเลือดที่เคยเงียบสงบราวกับระเบิดที่ถูกจุดระเบิดออกโดยไม่มีสัญญาณพลังกระแทกอันมหาศาลทำให้ทั้งพระราชวังสั่นสะเทือนเมื่อพลังค่อยๆจางลงหญิงสาวในชุดยาวลายแก้ววิจิตรปรากฏตัวเธอมีออร่าทรงพลังราวกับจักรพรรดินีที่มองลงมาดูหมู่มนุษย์และเธอคือผู้บงการที่ลักพาตัวเฉินหลิงเอ๋อและวางยาพิษให้เธอในที่สุดก็ฝ่าด่านได้ตอนนี้ข้าสามารถกลับไปได้แล้วหญิงสาวพึมพำกับตัวเองคำพูดเต็มไปด้วยความตื่นเต้นที่ยากจะปกปิดจากนั้นเธอมองไปที่เฉินหลิงเอ๋อสาวน้อยเลือดของเจ้ามันสุดยอดจริงๆทำให้ข้าสามารถก้าวสู่ระดับนั้นได้ครั้งนี้ต้องขอบคุณเจ้าสมกับเป็นสายเลือดของเจิ้นเป่ยหวางน่ากลัวจริงๆน่าเสียดายที่ตอนนี้เลือดของเจ้าแทบไม่เหลือเจ้าจะมีชีวิตอยู่อีกไม่กี่วันแต่ไม่ต้องห่วงก่อนที่เจ้าจะตายข้าจะพาพี่ชายของเจ้ามาเจอเจ้าสักครั้งพูดจบหญิงสาวหัวเราะเยาะและคำพูดของเธอทำให้แววตาของเฉินหลิงเอ๋อเปลี่ยนไปเล็กน้อยแต่ตอนนี้เธอทำอะไรไม่ได้เลือดในร่างกายของเธอถูกสูบออกจนเกือบหมดร่างกายอ่อนแอถึงขีดสุดแม้แต่ความสามารถพื้นฐานอย่างการพูดก็ไม่มีได้แต่นอนอยู่ตรงนั้นใช้สายตาที่เต็มไปด้วยความแค้นจ้องมองผู้ที่เป็นต้นเหตุอย่างไม่ลดละเลือดของเจ้ามีพลังขนาดนี้ถ้าข้าสามารถดูดซับเลือดของพี่ชายอัจฉริยะของเจ้าได้สำเร็จพลังของข้าจะต้องก้าวหน้าขึ้นอีกขั้นแน่นอนดวงตาของหญิงสาวส่องประกายด้วยความโลภจากนั้นเธอลุกขึ้นและเดินออกไปสั่งเย็นชาแจ้งทุกคนให้ลงมือทันทีนำตัวเฉินฟานกลับมาด้วยสภาพที่มีชีวิตได้เจ้ากระเสียงตอบรับดังขึ้น ทันใดนั้นกลิ่นอายอันน่าสะพรึงกลัวระเบิดออกจากนอกพระราชวังพุ่งไปยังที่ห่างไกลอย่างรวดเร็วและในพระราชวังเฉินหลิงเอ๋อหลังจากได้ยินคำพูดของหญิงสาวน้ำตาใสหยดหนึ่งไหลลงจากหางตาดวงตาเต็มไปด้วยความกังวลต่อพี่ชายแต่ตอนนี้ไม่มีใครสังเกตเห็นในร่างกายของเธอที่สายเลือดเคยแห้งเหือดเริ่มมีแสงทองอ่อนๆส่องสว่างลึกลับและอ่อนโยนราวกับมีพลังลึกลับกำลังฟื้นคืนอย่างเงียบๆสถานการณ์ของหลิงเอ๋อเฉินฟานย่อมไม่รู้ตอนนี้เขากลับมาถึงเมืองหลวงแล้วที่โรงเตี๊ยมเมคาเมาเฉินฟานอุ้มจิ้งจอกขาวเดินเข้ามาตามด้วยสองพี่น้องเสี่ยวซิงและเสี่ยวเยเว่ตอนนี้วิลล่าเบอร์หนึ่งถูกทำลายไม่สามารถอยู่อาศัยได้ดังนั้นเฉินฟานจึงพาเสี่ยวซิงและเสี่ยวเยเว่มาที่เมืองหลวงด้วยจากนั้นเฉินฟานเรียกกวงสือและคนอื่นๆวันนี้เขาจะออกเดินทางไปยังสหพันธ์ยุทธภพและการประชุม5สำนักกำลังจะจัดขึ้นการเดินทางไปสหพันธ์ยุทธภพครั้งนี้เฉินฟานพาคนที่อยู่ข้างกายเขาไปทั้งหมดเพราะต้องจัดการครั้งใหญ่ย่อมต้องเตรียมคนให้เพียงพอในเวลาเดียวกันในสี่แยกแห่งหนึ่งของเมืองหลวงชายชราสองคนในชุดดำและชุดขาวนั่งอยู่กำลังดื่มชาและเล่นหมากรุกชายชราชุดดำกล่าวเขาออกเดินทางไปสหพันธ์ยุทธภพแล้วชายชราชุดขาวลูบหนวดมองกระดานหมากรุกเกมนี้เริ่มแล้วชายชราชุดดำมองกระดานคิ้วขมวดเล็กน้อยแววตาเผยความกังวลเจ้าคิดว่าครั้งนี้จะจัดการเขาได้ไหมหากครั้งนี้ล้มเหลวต่อไปเขาจะพุ่งเป้ามาที่เจ้าและข้านี่คือเกมสังหารเขาต้องตายแน่นอนชายชราชุดขาวกล่าวอย่างเย็นชาดวงตาเต็มไปด้วยความมั่นใจราวกับเป็นผู้ควบคุมเกมทั้งหมดวิดีโอที่ยอดเยี่ยมขนาดนี้แน่นอนว่าต้องดูกับคนรักปีใหม่นี้ไม่อยากอยู่คนเดียวอีกแล้วบนโมโม่มีสาวโสดมากมายที่ทั้งนิสัยดีและหน้าตาดีกำลังมองหาคู่เพียงตอบกลับง่ายๆก็ยิ่งคุยยิ่งถูกคอรีบไปทำความรู้จักหลุดโสดเมื่อไหร่จะถ่ายทอดสด